เอสสองพันสิบสี่กันอี้เช่นเคยนะจะมารีวิวเซนโนโรนันโดไอ้ว่นี่นะโรนโดคาอแอร์าสิบเก้าบลานเก้าสิบเจนน่าเจท็อปสปีดเจ็ดสิสปีดต้น92้าห้อมแข็งแกร่งแปดสเนะนี่ มาเล่นฮิสโน่ลันโดให้ดูกันโอเคมาดูกันในเกมเลยฟ้าจานิซานรูนโอเคและคราวนี้ก็อยู่ในเกมนันเม็นที่เรียบร้อยไปลันโดสโกส่งไหมส่งไปก่อนอ้อ ส่งให้ใครส่งให้ใครนี้อ่ะรามอสอิสโก้ปลโอลอไปล,ลไปล,ไปลยิงอ้โห <c oughs> ยิงออกซะงั้น He's managed to fire a decent shot in there. Better look next time. Benzema, Isko go. Go. Come No, it's been picked off. 15 minutes gone oh. in the first half. Low by. Cristiano Mara. Mara. Sup. Mm hmm. เดียวนเดียวอูมยิงแรงจะจัดมองโชวยีิอาซัลโลเกดิลาาอนนอ่ามาบอลน่อยอาบอลน่อยออซิโอออซิโ โดนดูโอ้โหลึกเลยแทงเข้ามาเข่ามอนติสโกเอเปซีไพเอ้ยเย้เลยละมอนไปดิโอ้โหเอ้า ทำอะไรนี่เอาดีแล้วโมริกูมาแล้วโมริกูใจเย็นโมริกูทรงโอ้โหสังตีเลยยิงไปไหนไปไงี่ไง สับล็อกสับล็อกไปไปยิงบินเรียบร้อยอสเสร็จกันดีวะโอเค้เขา้ายปวรจะจับ,จบอ้าวอ้าว โอ้ยไขว้เหรอเฮ้ยมันเข้าบอลเหรอคอฟิโด้กูสักรูถอะคอฟิโด้กูสักรูถอะอื้มลากรากอนเขี่ยไปดิมองไปเป๊ะ แทงไว้ด oh uh. kind of ิสวยโอ้ยโดนสรับล้อโอู้ยเอ้าเอ้าโอ้โหฟาวโอ้ยโดนโดนชักฟ้องเอ้าเอ้าไอ้เจ๊ดีล่าทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยไอ้ฟักโอ้โหโดนไหมโดนวอร์เอ้ยอะไร มันทำช่องมาโยนยาวๆไปโอ้ยู่ตรงนี้โน้ตุไม่วิ่งขึ้นไปวะไอ้เงี้โอ้โหละมอสเอาไปแก้เลย

โอ้โหโดนยิงโอ้ยทอไม่เข้าบอลกัี้มั้าบี้มันงาเข้า่าลูกเ่เสียไง่ายเลยบอลโรกูมาไม่ขึ้นทำช่องเลยอืออืมเัียงเดียวมั้เลอือไอไ เอาเอาอ๋อมูริมูริแขงว้าอืมโอ้ซิ r ยุ่งไรพีโดอยู่ไรพีโดอยู่นี่เรยบรลอเรยบรลอทางนี้เรยบร้อเริบร้อใจเย็นใจเย็นโอ้โหดิ เลน่นแทงไปมันต้องตักลูกอะมันต้องตักลูกลอ,ะ,อะเรียกประตูกอกมาเรียกประตูกอกมาโอ้ชนเสาเยอะเดียวเว้กูจะแพ้แล้วนี่กูจะแพ้แล้วนี่ใครยิงก็ได้จังหวะนี้เอ้ยยังมีเวลา Đánh, ô ê dưỡng sau thì ê phong là sâu thế sau thì ê là sau thì ê dưỡng sau chẳng ê chuẩn

ต้องมีอะไปบอลทำไมนี่โอ้โหไปบอลทำไมวะมแข่งอือลดิายโอซิลไปบายออซิลซูเปอร์อเอา,เอา โร้ยโอ้โหโันโดกูอี่เป็นยังไงล่ะส่เนยังไงเฮียัจริงไปโ,โดหน่อยส่จัดโอ้เขาสามเหลี่ยมครบชายทีหนึ่ง

มัไม่ได้โอซิวโอซิว,าวามาตรงเบ็นบ็นเออบ็นกูเอาอีกแล้วเ๋ยวรง้เาสู้ติดตัวดตัวอดัสัเสัตว์ตัวอย่างนี้เลยเอามาร็บโอ้โหเมืเวลาาดี Thằng nào bên kia gấp lõi nó đã dừng lũ đi hỏi